โอไฮโอทุกคนนะคะ อยู่กับพี่จังคนเดิมตอนนี้เราจะมาสอนวิธีการ แลกลายแลกเหรียญไลน์นะคะ เนื่องจากมีคนถามว่ามันหายไปไหนนะคะ อันจะบอกให้ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นตัว P ไหมคะ P กดเข้าไป P นะคะ อ่า ที่คนหลายคนก็จะเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวสอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออค่ะยุยจังนะคะ ไม่เกี่ยวอะไรค่ะ มันเล่นเกม Roblox อยู่ค่ะ
ไม่เกี่ยวค่ะเล่นเกม Roblox อยู่ค่ะ
ค่ะ
ตามจริงวันนี้เรามาทำงานกันนะคะ
นะคะ
แต่ว่านี่คือการทำงานค่ะ ไม่ได้เริ่มงานเลยสักนิดค่ะ
ค่ะ เล่นเกมค่ะ
เราเล่นเกมกันอยู่ค่ะ
ค่ะ โอเคได้มาสอนนะคะ คือสมมติตอนนี้จะมีอยู่สาม สามนะคะ แต่ว่า แต่ว่า เขาอ่ะเขาไม่ยอมให้เราแลกเหรียญแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะคะ มัน
อืม
เขาเปลี่ยนแล้วจะเข้าจะบอกว่า ส่งเงินไปให้ในสติกเกอร์ให้เลยนะคะ มันจะขึ้นให้เลยเนาะ นี่ค่ะ เมื่อกี้มีสามพอยนะคะ ตอนนี้มีอยู่หกแล้ว เย้ นะคะ
น่าดีใจจังเนอะ
ค่ะ โอเคนั่นขอจบเพียงเท่านี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์
หกเหรียญทำอะไรได้บ้างอะ
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ส่งมาได้อีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ